สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครตัวหนึ่งแบบลิงลิงฉบับงบน้อย โดยมีคอนเซปต์ง่ายๆว่างบน้อยก็เล่นได้ ลิงก็เล่นดี แต่ต้องบอกก่อน คลิปนี้ไม่ใช่ full guide นะครับ หากใครต้องการข้อมูลแบบละเอียด คลิปของผมอาจจะไม่ตอบโจทย์ โดยคลิปนี้จะเป็นตัวละครจากเกม Wuthering Waves Zani ครับ สำหรับ Echo ผมแนะนำเซต Eternal Radiance เซตนี้หากมอนติดสถานะ Spectro Frazzle จะได้ crit rate ถึง 20%ซึ่งมันเยอะมากทำให้เราปั้น stack ง่ายขึ้น และถ้าเราโจมตีมอนที่ติดสถานะนี้มากกว่าหรือเท่ากับ 10 stack จะได้รับโบนัส damage Spectro เพิ่มขึ้นอีกด้วย ซึ่ง Zani เป็นตัวละครที่ mechanic ต้องเล่นกับสถานะนี้อยู่แล้ว ฉะนั้นเซตนี้เลยตรงสายที่สุด ส่วนออฟหลัก cost 4ไม่ crit rate ก็ crit dam ครับ cost 3เป็น damage Spectro และ cost 1เป็น ATK สำหรับช่องหลักผมแนะนำให้ใส่คาปิตานอสที่เป็น cost 3แทน Nightmare Morning Axe ที่เป็น cost 4นะครับ เพราะถ้าเราใส่คาปิตานอสเป็นช่องหลัก เราจะได้ทั้งโบนัส damage Spectro และโบนัส damage Heavy ในขณะที่ Nightmare Morning Axe เราจะได้แค่โบนัส Spectro เพียงอย่างเดียว ฉะนั้นผมเลยแนะนำว่าให้ใส่คาปิตานอสในช่องหลักจะดูดีกว่าครับสำหรับอาวุธสายงบน้อย หากไม่มีประจำตัวก็สามารถใช้ Abyss Search ที่เป็นของถาวร ไม่ก็ของสี่ดาวอย่าง Celestial Spiral Stonard หรือ Legend of the Drunken Hero ก็ได้ครับ การอัพสกิลให้อัพ Forte ไปพร้อมๆกับท่าไม้ตาย ต่อมาก็อัพสกิล Resonance แล้วก็ตามด้วยโจมตีปกติ สุดท้ายก็อัพสกิล Intro ทีหลังสำหรับวิธีการเล่น Zani จะมีหลอดที่ต้องโฟกัสหลักๆอยู่ 2 หลอด คือหลอด Forte และหลอด Blaze โดยเราจะเริ่มที่หลอด Forte ก่อน วิธีการเก็บ Forte ของ Zani หลักๆจะได้จากการโจมตีปกติสกิล Resonance และ Intro หากหลอด Forte เต็มแล้วสกิล Resonance จะถูกเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน Enhance หรือก็คือแบบเสริมพลัง หากใช้สกิลแบบเสริมพลังแล้ว เราจะได้รับ buff ที่ชื่อว่า Sunburst ซึ่งจะทำให้ Zani ทำ damage Spectro Frazzle ได้เพิ่มขึ้น 20%ฉะนั้นผมเลยแนะนำว่าควรเก็บ Forte ให้เต็มก่อน แล้วใช้สกิล Resonance แบบเสริมพลังเพื่อเอา buff แล้วค่อยเล่น combo ใหญ่ใส่มอนจะดีกว่า ต่อมาคือหลอด Blaze ซึ่งหลอดนี้จะสามารถเติม stack ได้ด้วยการแปะ Spectro Frazzle เท่านั้น ไม่สามารถเติมด้วยวิธีอื่นได้เลย นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ในทีมของ Zani จำเป็นต้องมีคนแปะ Spectro Frazzle ได้อย่างน้อยสักคนหนึ่ง โดย Blaze จะได้ใช้ก็ตอนหลังจากที่ Zani กดท่าไม้ตายแล้ว ซึ่งการใช้ท่าไม้ตายหรือ Resonance Liberation จะเป็นการให้ Zani แปลงร่างเป็นโหมดร่างทอง ซึ่งจะทำให้การโจมตีของ Zani ใช้ stack จากหลอด Blaze ในการเสริมพลัง พอเราโจมตีไปถึงจุดจุดหนึ่ง หาก stack ของ Blaze อยู่ในจุดที่กำหนด เราจะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้อีกครั้ง เพื่อทำ damage และจบโหมดร่างทองไป ส่วนสุดท้ายที่ต้องรู้ก็คือ Outro จะเป็นการลบจำนวน stack ของ Spectro Frazzle ทั้งหมดเพื่อทำ damage ใส่มอน โดย damage จะอิงจากจำนวนของ stack ที่โดนลบณตอนนั้น ง่ายๆก็คือยิ่ง stack เยอะ damage ของ Outro จะยิ่งแรงขึ้นนั่นเอง หลังจากรู้ mechanic คร่าวๆแล้ว ต่อไปเราจะเข้าสู่การเล่นจริง แต่ต้องบอกก่อนว่าลำดับการ combo หรือ rotation นั้นไม่มีตายตัว สามารถไปปรับเปลี่ยนตามสไตล์การเล่นของแต่ละคนได้เลย โดยทีมที่จะใช้ในการยกตัวอย่างจะมีด้วยกัน 3 ทีมหลักๆ ทีมแรกประกอบไปด้วย Zani Phoebe และ Shorekeeper ส่วนทีมที่ 2 จะเป็นทีมที่เปลี่ยนจาก Phoebe เป็น Rover Spectro และทีมสุดท้ายจะเป็นทีมงบน้อยที่เปลี่ยนจาก Shorekeeper เป็นเวอรีนาตัดมาที่ทีมแรกเริ่มด้วยการให้ Phoebe กดสกิล Resonance ค้างเพื่อเปลี่ยนเป็นโหมดสีฟ้ารอไว้ แล้วสลับไปที่ Shorekeeper เก็บ Concerto ให้มากพอ พอใกล้เต็มแล้วให้กดท่าไม้ตาย แล้วส่งต่อไปให้ Phoebe พอนางเข้ามาให้กดสกิล Resonance แล้วตามด้วยท่าไม้ตายทันที จะเป็นการแปะ Spectro Frazzle ต่อมาก็กดโจมตีปกติ 3 ครั้ง พอครบแล้วจะมีไอคอนสีฟ้าขึ้นมาให้กดชาร์จโจมตีเพื่อเพิ่ม stack หรือจะอาศัยการหลบแล้วโจมตีสวนก็ได้เหมือนกัน หลังจากเราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย Concerto ของ Phoebe จะเต็มพอดี ขั้นตอนสุดท้ายก็คือกด Echo แล้วส่งต่อให้ Zani พอเข้ามาแล้วให้กดสกิล Resonance แล้วตามด้วยโจมตีปกติ 1 ครั้ง การทำแบบนี้จะทำให้สกิล Resonance แบบเสริมพลังของ Zani พร้อมใช้งานทันที จากนั้นก็กดใช้ Echo แล้วตามด้วยสกิล Resonance แบบเสริมพลังเพื่อเอา buff ต่อด้วยการใช้ท่าไม้ตาย จากนั้นก็ผ่านหลอด Blaze ด้วยการโจมตีปกติไปเรื่อยๆ หรือบางจังหวะก็สามารถกดสกิล Resonance เพื่อ parry แล้วตีสวนกลับก็ได้เหมือนกัน พอหลอด Blaze ถึงจุดที่กำหนดแล้ว เราก็จะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้อีกครั้ง เพื่อทำ damage แล้วออกจากโหมดร่างทอง สุดท้ายส่งต่อไปให้ Shorekeeper ทำการ Super Intro เพื่อจบการ rotation นั่นเอง ต่อมาคือทีมที่ 2 ทีมที่ใส่ Rover Spectro แทน Phoebe ทีมนี้วิธีการเล่นจะคล้ายๆกัน แต่เริ่มต้นจะให้ Rover เก็บเกจ Forte ให้ถึงครึ่งหลอดก่อน แล้วสลับไปที่ Shorekeeper เล่นเกจ Concerto ในระหว่างนั้นก็หาจังหวะให้ Rover สลับมากดสกิล Resonance เพื่อแปะ Spectrofassel แล้วก็กลับไปที่ Shorekeeper เพื่อเร่งเกจต่อ กดท่าไม้ตายให้เกจเต็มแล้วส่งต่อให้ Rover กดท่าไม้ตายตามด้วยสกิล Resonance และปิดท้ายด้วย Echo เหตุผลที่ต้องเล่นแบบนี้เพราะ Rover ไม่ใช่ตัวละครที่เก็บ Concerto ได้ไวขนาดนั้น การทำแบบนี้จะทำให้ Rover ใช้เวลาอยู่ในสนามไม่นาน หลังจากทำทุกอย่างเสร็จก็ส่งต่อให้ Zani แล้วก็เล่นเหมือนเดิมเลยครับ แต่มีข้อที่ควรรู้ไว้ก่อนก็คือ Rover เป็นตัวละครที่ไม่ได้แปะ Spectrofassel ได้เยอะขนาดนั้นถ้าเทียบกับ Phoebe ทำให้หลอด Blaze ของ Zani นั้นมีไม่มากพอที่จะโจมตีได้หลาย ๆ ครั้ง ฉะนั้นแล้วหลังจากแปลงร่างก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วครับว่าจะบริหารการใช้ Blaze ยังไง อาจจะตีไปเรื่อย ๆ ไม่ก็รอจังหวะกด parry แล้วตีสวนก็ได้ หรือจะกดสกิลค้างไว้แล้วค่อยตีก็ได้เหมือนกัน ไม่ได้มีตายตัวขนาดนั้น พอกดท่าไม้ตายรอบที่ 2 แล้วก็ส่งต่อไปให้ Shorekeeper เพื่อ Super Intro ปิดท้ายเป็นอันจบ rotation สุดท้ายจะเป็นทีมงบน้อยที่ใส่เวอรีนามาแทน Shorekeeper ทีมนี้เล่นคล้ายๆกับทีมที่แล้วเลยครับ แต่แค่รอบสุดท้ายปกติเราจะส่งให้ Shorekeeper ระเบิด Super Intro เพื่อทำ damage แต่ทว่า Intro ของ Rover และเวอรีนาไม่ได้มี Impact ขนาดนั้น แล้วแต่การตัดสินใจเลยครับ จะส่งให้ Rover มาเก็บเกจ Concerto และแปะ Spectrofassel ทิ้งไว้ก็ได้ หรือจะส่งเวอรีนามา heal ก็ตามสะดวกใจเลยครับสำหรับตัวละครอื่นไปจื่อถ้าหากคุณไม่มีเวอรีนาหรือ Shorekeeper จริงๆ ก็สามารถพอใช้นางทดแทนได้ครับ ส่วนมอเตฟีที่มีการ buff โจมตีประเภท heavy ถ้าถามว่าใช้ได้ไหมคำตอบคือตามหลักแล้วใช้ได้ครับ แต่ว่าใช้ Rover เถอะต่อให้งบน้อยแค่ไหนยังไงทุกคนก็มี Rover ใน ID อยู่แล้ว แต่ถ้าหากคุณจัดทีมที่ให้ Rover ไปใส่เซต heal ก็ถือว่าพอได้ครับ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ที่ไม่ค่อยชินกับ mechanic ของเกม หรือผู้เล่นที่อยากจะเล่นแบบ casual ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยเชียร์ play นี้เท่าไหร่ ความเห็นส่วนตัว ผมมองว่า Zani เป็นตัวละครที่ damage ค่อนข้างแรงครับ ทีมถูกเล่นได้บล็อกการโจมตีมอนได้ ปั้นคีก็ไม่ได้วุ่นวายขนาดนั้น เพราะจากเซตแสงอันใหม่ก็ให้cri rate ถึง 20%แล้ว ถ้าหากใครสงสัยว่าไม่มี Phoebe จะเล่น Zani ได้ไหมคำตอบคือได้ครับ คุณสามารถใช้ Rover Spectro ทดแทนตำแหน่งของ Phoebe ได้ แต่อาจจะเล่นยุ่งยากกว่าหน่อย เพราะ Phoebe จะให้ในเรื่องของการเล่นที่สบาย buff damage ให้กับ Zani ได้ดี และแปะ Spectrofassel ได้เยอะกว่า สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าคุณอยากให้ Zani ไปสุด ผมเชียร์ให้เปิด Phoebe ครับ แต่สำหรับคนที่ไม่มีหรือไม่อยากเปิด Rover ก็ใช้ได้ครับ ไม่ได้แย่เลย ยิ่งถ้าใครเล่นจนชิน quick swap ช่ำๆผมมองว่าส่วนต่างน่าจะแคบลงพอสมควร ส่วนประจำตัวก็เหมือนกันครับ อยากไปสุดก็เปิดประจำตัว แต่ถ้าไม่มีก็เล่นได้ครับ ใช้ของถาวรก็โอเคอยู่ ถ้ามีงบสำหรับเลือกได้แค่อย่างเดียว ควรเลือกอะไรดี ระหว่างอาวุธประจำตัวหรือ Phoebe ส่วนตัวผมมองว่า แล้วแต่ความชอบเลยครับ happy กับอะไรก็เลือกอันนั้นไปเลย แต่ถ้าให้ผมเลือกจริงๆ ผมเลือก Phoebe ครับ เพราะนางให้ทั้ง stat ที่เยอะลดต้าน Spectro ได้ แถม buff damage ประเภท Spectro Frazzle ของ Zani ได้อีกด้วย ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า Phoebe เป็นตัวละครที่ทำให้ Zani นั้นพุ่งทะยานเลยครับ ถ้าคุณเลือก Phoebe ก็อาจจะต้องไปใส่อาวุธถาวร แต่ถ้าหากเลือกอาวุธประจำตัว คุณก็ต้องเอา Zani ไปเล่นคู่กับ Rover แทนอะไรประมาณนี้ สุดท้ายเปิดตามที่ใจอยากเลยครับ เล่นให้สนุกและมีความสุขก็พอแล้ว จบไปแล้วนะครับสำหรับ Zani แบบลิงๆฉบับงบน้อย นี่เป็นการทำคลิป Wuthering Waves คลิปแรกของผมเลย อาจจะไม่ได้ลงข้อมูลลึกอะไรมาก เพราะผมพยายามให้มันเข้าใจง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ คลิปนี้เลยเหมือนเป็นใบเบิกทางให้คนที่แวบเข้ามา ได้เข้าใจ mechanic และวิธีการเล่นตัวละครแบบคร่าวๆก็เท่านั้น ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้ามีเวลาจะมาตอบนะ สุดท้ายนี้เปิดตัวที่ตัวเองชอบนะครับ นี่คือการขายก่อนจะสายเกินไป แล้วเจอกันใหม่ตัวต่อไป